กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่ๆวันนี้ก็พอมีมาแบ่งปันนะครับนะหนึ่งชุดหลากหลายรายการครับพี่นะหลากหลายพิมพ์แตกต่างกันไปนะครับนะสนใจรายการไหนนะครับติดต่อครับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่ เบอร์โทรครับศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดครับ อ่านะครับหรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ครับศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับนะสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนะครับสามารถสแกนได้นะครับพี่นะขอลิงก์ขอไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับนะสะดวกอย่างไรนะครับนะติดต่อสอบถามได้นะครับผมนี่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มนะครับผมน้องจัดส่งให้ฟรีนะครับพี่วันนี้นะครับพี่ท่านใดนะครับนะซื้อครบนะครับนะซื้อครบ หนึ่งพัน บาทนะครับนะเป็นอ่าท่านแรกนะครับพี่นะนี่น้องมีอ่าของเป็นถือว่าเป็นของชำร่วยแล้วกันนะครับพี่นะคือของชำร่วยของขวัญปีใหม่แล้วกันนะครับอันนี้น่าจะ เป็นเหรียญเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะครับนะวัดท่าหลวงพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับแล้วเป็นพิมพ์จอบนะครับเป็นพิมพ์จอบนะ นี่สีทองอลามเลยครับพี่หลวงพ่อเพชร จังหวัดพิจิตรนะครับนะอยู่ในกล่องเดิมนะครับผมในกล่องเดิมนะ นะครับนี่ ด้านหลังก็จะเป็นแบบยันแล้วก็มีตะข่ายประมาณนี้นะครับผมนี่อ่ะนะครับแต่มอบให้ฟรีนะครับพี่มอบให้ฟรีอ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับพี่นะอันนี้คือเป็นของขวัญละกันนะครับพี่นะเป็นของขวัญละกันนี่มอบให้นะครับผม หนึ่งพัน บาทรายแรกอ่ะหมายเลขหนึ่งครับผมหมายเลขหนึ่งเป็นพระรอดครับพี่วันนี้นะครับใน อี พี ยามเช้าๆสวัสดีทุกท่านนะครับนะนี่นะนะครับนะตื่นเช้าๆไปทำงานสดใสนะครับพี่นะสดใส นะครับขอให้เป็นวันที่ดีของพี่ๆหลายๆท่านนะครับ นี่อ่าให้ อ่า <coughs> มีความสุขนะครับตลอดทั้งวันตลอดทั้งปีตลอดทั้งเดือนนะครับนี่ พระรอดครับหมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อไปหมายเลขสองครับอ่าหมายเลขสองเป็นพระผงสุพรรณนะครับพี่นะรายการนี้เป็นพระผงสุพรรณนะครับ เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมประมาณนี้นะครับนะเนื้อหานะครับนะตรงตามอ่าซอกนี่ก็ยังมีเป็นร่องนิ้วมือนะครับนะเป็นร่องนิ้วมือนะครับนี่สังเกตเห็นไหมพี่นะครับนะเหมือนเป็นร่องนิ้วมือนะครับ นี่นะครับนะผิวพรรณก็ยุบๆดีนะครับนะตรงนี้ก็จะมีเส้นคมๆนะ เนี่ยมีเส้นคมๆสองเส้นนะพี่นะเนี่ยสองเส้นตรงนี้นะครับ สวยเดิมดีครับผมนี่มาหมายเลขสอง หมายหมายเลขสามครับ หมายเลขสามเป็นพระนางพญานะครับนะเป็นพระนางพญาพิษณุโลกนะครับนะองค์นี้นี่นะครับนะพิมพ์ชัดตรงนี้โค้งอย่างกับงาช้างเลยนะ เนี่ยครับพี่เนี่ยโค้งแบบ สวยงามมากเส้นสายสังกตินะครับนะคมๆ เส้นคอใบหูนะครับใบหูนี่ พระนางพญานะครับ
ไม่ได้ครับมาเลเซีย อาหลานลูกนี้ โอ้ยยังแกะมือได้ครับ อันรันขึ้นไปสับได้ครั้ง
เนื้อเก่าๆเลยนะพี่นะเนื้อเก่าๆนะครับ
เรียบร้อยเลยเลยครับ เอาปีศาจ
หมายเลขสามนะครับผมต่อไปหมายเลขสี่หมายเลขสี่เป็นพิมพ์กลางซุ้มกอ นะครับเป็นพิมพ์กลางซุ้มกอมีสภาพใช้หน่อยนะครับพี่นะมีสภาพใช้หน่อยแล้วก็มีคราบไข นะครับเป็นคราบไขนี่ครับติดตามซอกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์พิมพ์กลางนะครับพี่นะซุ้มกอพิมพ์กลาง ไม่มีกระหนกนะครับพี่ไม่มีกระหนก
เสิร์ฟครับเกมนี้ สกอร์
นี่ครับพิมพ์กลางไม่มีกระหนกหมายเลขสี่นะครับ
ของซาเฮียรอดี้ครับ
ต่อไปหมายเลขห้าหมายเลขห้านี่เนื้อสวยพิมพ์ปกโพนะ เหมือนเป็นอาสมเด็จเลยนะครับนี่พิมพ์เนี่ยเหมือนพระสมเด็จเลยนะครับนะเป็นพิมพ์ปกโพเนื้อดำๆเขียวๆนะพี่ นะครับองค์นี้เนื้อดำๆเขียวๆ นี่ครับนะสวยสมบูรณ์เลยนะพี่นะสวยสมบูรณ์เลยนะครับ เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยม นะครับนี่น่าจะเป็นสมเด็จปกโพแต่น้องไม่ไม่ไม่ทราบที่นะแต่เนื้อเก่าออกเขียวๆนะครับเนี่ย เนี่ยอย่างก็เป็นแบบพวกกุอ่าวัด อะไรนะกุหลังตลาดอะไรนะพี่นะเนี่ย นะครับผมเนี่ย แต่ที่จริงน้องก็ได้มาด้วยกันนะพี่นะเขาอยู่ด้วยกันนะน้องก็หยิบรวบมาเลยนะครับหมายเลขห้านะครับ ไปหมายเลขหก นี่หมายเลขหกมีบิ่นนิดนึงครับพี่ครับนี่มีบิ่นนิดนึงนะครับนะตอนแกะกรอบออกดูว่าเจ้าของนะพี่นะแกะกรอบออกดูว่าเจ้าของนะครับแล้วบิ่นเลย นะครับนิดนึงพี่นะครับนะบริเวณซุ้มนะครับบริเวณซุ้มมีเนื้อ นะครับนี่เนื้อประมาณนี้นะครับพี่ ลองดูนะครับ นี่หมายเลขหมายเลขหกนะครับผมหมายเลขหก อ่านะครับก็ถือว่าสวยนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่นะเสียดายมีบิ่นนิดนึงนะครับใครรับสภาพได้ก็ลองดูนะพี่นะ ลองดูนะครับนะบิ่นตรงนี้นิดนึงครับ
ลูกนี้แล้วก็ยังไงครับฟาดำยกกลับ
หมายเลข หมายเลขหกนะครับ ไปหมายเลขเจ็ดครับ นี่ครับหมายเลขเจ็ด อ่าหมายเลขเจ็ดเป็นฐานแซมนะครับนะเป็นฐานแซมมีหูนะครับนะฐานแซมมีหูองค์นี้หูไม่ไม่ถึงไหล่ไม่ถึงบ่านะครับนะไม่ถึงไหล่ไม่ถึงบ่านะครับ
จะโดนต้นขา
เป็นฐานแซมนะครับเนื้อมันมัน นี่ก็มีรอยแบบรอยทองนะ
สี่ต่อศูนย์ครับ
นี่ครับเนื้อแน่นดีนะครับพี่องค์นี้ หมายเลขเจ็ดนะครับหมายเลขเจ็ด
สี่ต่อศูนย์ครับ ออกสตาร์อุ้ยสายลาย
นะครับผมหมายเลขเจ็ดฐานแซมครับสวยๆนะครับนะสวยๆเนื้อแน่นๆหนึบๆเลยพี่ นะครับไปหมายเลขแปด นี่ครับหมายเลขแปดเกตทะลุซุ้มนะครับนะเป็นเกตทะลุซุ้มพอดีดูชมกีฬาไปด้วยนะพี่นะชมกีฬานะครับเซปักตะกร้อ ซีเกมซีเกมนะครับไทยเราเป็นเจ้าภาพนะครับผมสภาพอากาศเป็นไงกันบ้างนะครับพี่ช่วงเช้าๆนะครับนะ ช่วงเช้าๆเป็นไงกันบ้างครับนี่ สดใสขอให้แฮปปี้นะครับนะตลอดทั้งวันทั้งวันนะครับ เนื้อหาสวยๆดีๆนะครับพี่ หมายเลขแปดนะครับหมายเลขแปด ต่อไปครับหมายเลขเก้า นะครับผมหมายเลขเก้าเป็นพิมพ์ปกโพนะครับนะเป็นพิมพ์ปกโพนี้ปกโพใหญ่นะครับนะ ปกโพใหญ่นะครับนี่ เนื้อออกสีอ่าเหลืองนุ่นนวลนะครับผมเหลืองนุ่นนวลนะครับพี่นะ ผิวสวยๆนะครับนะเนื้อหาเก่าๆนะครับนี่ซอกลึกๆอ่ะนะครับพี่นะพิมพ์คมชัดสวยซุ้มเซิม นี่นะครับ นี่นะครับผมหมายเลขเก้านะครับพี่หมายเลขเก้า นะครับ ต่อไปครับพี่ต่อไปหมายเลขสิบนะครับนี่หมายเลขสิบก็เป็นฐานแซมนะครับนะเป็นฐานแซมเช่นเดียวกันนะครับนะนี่เหมือนกันคล้ายๆกับรายการที่เจ็ดเลยนะครับนะพิมพ์ทรงเดียวกันแต่เนื้อหาจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับพี่นะแตกต่างกันนิดนึงนี่พิมพ์เดียวกันเลยนะพี่นะ ตรงนี้นะครับตรงนี้หมายเลขสิบนะครับพี่ นะครับนะนี่ตรงนี้หมายเลขสิบนะครับเนื้อสวยเนื้อแตกสวยมากนะครับ นี่ ถือว่าเนื้อสวยเนื้อเก่าเลยนะครับผมแบบนี้นะครับ เนื้อหาดีๆนะครับผมอ่ะ ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบเอ็ด นะครับผมหมายเลขสิบเอ็ดนะครับนี่หมายเลขสิบเอ็ดพิมพ์ใหญ่ครับพี่องค์นี้ครับ เนื้อหาแบบแก่งหนึบนิดนึงนะครับผมแก่งหนึบ เนื้อหาแก่งแก่งหนึบหนึบหลังแน่นๆนะครับพี่นะไม่มีรอยยุบรอยเว้าเลยนะครับผมหลังแน่นมากครับ เนื้อหาออกแก่งหนึบหนึบเล็กน้อยนะครับ หมายเลข สิบเอ็ดนะครับองค์นี้หมายเลขสิบเอ็ดครับพี่ ต่อไปหมายเลขสิบสองครับ <coughs> นี่นะครับองค์นี้หมายเลขสิบสองเนื้อแห้งๆนะครับพี่นะเนื้อแห้งๆออกอ่าผิวหิ่งๆนะครับจะเป็นผิวหิ่งๆคราบฝุ่นตามซอกนะครับนี่ องค์นี้สวยเดิมเลยนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับพี่องค์นี้
นาริยานะข้ามหัวด้วย คือข้ามไปเลยท่วมจักรวาลของจริงครับ
นี่ครับเนื้อแห้งๆเก่าๆ เต็มไปด้วยมวลสารนะครับผมนี่พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับผมองค์นี้
เสิร์ฟลูกนี้ของสายีแล้วเปลี่ยนจังหวะยอดเอาแล้วครับเนี่ยอะไรครับ
หมายเลขสิบสอง
หน้าสายยาว
ต่อไปหมายเลขสิบสามนะนะครับหมายเลขสิบสามมีเนื้อหนึบเนื้อแน่นดีพี่นะครับนะเนื้อหนึบเนื้อแน่นดีนะครับเรามีคราบไข่บริเวณนี้นะครับ อ่ามีคราบไข่บริเวณนี้นะครับนะเส้นสายก็ นะครับคมๆนะครับพี่นะคมๆนะครับเส้น ลวดลายพิมพ์ต่างๆนะครับพี่นะดูความเป็นธรรมชาตินะครับนี่
หวานเจี๊ยบเลยไหม ภาษาสารเองก็ยัง สมฉายาซ้ายทำตายครับ ดูดันจัดครับมาเลยครับเป็นเกม
เนื้อสวยๆนะครับพี่นะเห็นมวลสารเยอะดีนะมีอ่าพี่ท่านเมื่อวานนี้เขาเขาเรียกเนื้ออะไรนะพี่นะเหมือนไหมพี่นะครับนะเนื้อเต้าหู้ นะครับหรือว่าต้องขาวเนาะ นี่นะครับนะลองดูนะครับพี่หมายเลขสิบสามนะครับ นะครับผมวันนี้ก็มีพระเครื่องมาสักประมาณ ห้าหก รายการนะครับพี่นะ ห้าหก รายการ ไปหมายเลขสิบสี่ครับนี่หมายเลขสิบสี่ ตรงนี้ก็จะเป็นมวลสารก้อนมวลสารนะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีรอยแยกนะรอยปีนะครับบริเวณไหล่ตรงนี้นิดนึงนะครับนะ นี่ตรงนี้ก็จะมีรอยแบบมวลสารน่าจะเป็นเม็ดใหญ่ก้อนใหญ่นะครับนะ นะครับ เป็นเม็ดดำๆนะพี่นะเป็นเม็ดดำๆนะครับ เนื้อมวลสารละเอียดละเอียดนะครับผม หลังประมาณนี้นะครับผมก็เป็นเส้นๆนะครับเนี่ย นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพิมพ์ เจ ดี นะน้องมองเป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับนะเนี่ย เขาจะแบบเหมือนสเกลแบบตรงกันเป๊ะเลยนะครับพี่นะเป็นรูปทรง เจ ดี นะครับหมายเลขสิบสี่ ต่อไปครับหมายเลขสิบห้าครับ อ่าองค์นี้ครับพี่หมายเลขสิบห้านะครับนะเนื้อมีความฉ่ำสีออกเหลืองๆนะครับพี่นะ ออกสีออกเหลืองๆนะครับมีความฉ่ำนะครับนะฐานนี่เป็นฐานฐานหมอนนี่สูงเลยนะ นี่ครับเนี่ยซุ้มนะครับไม่มีโยไม่มีเยะนะครับพี่นะไม่มีโยไม่มีเยะนะครับสวยสมดุลดีนะครับ นี่จะมีคราบไข่เกิดขึ้นหน่อยนะครับพี่นะเนี่ยด้านหลัง นะคราบไข่นี่เพียบเลยนะ เนื้อมันดีเนื้อแน่นดีนะครับหมายเลขสิบห้านะครับ
ในทีม
หมายเลขสิบห้านะครับผม ต่อไปหมายเลขสิบหกนะครับผมหมายเลขสิบหก นี่องค์นี้เป็นพิมพ์ พระประธานนะครับนะสมเด็จพิมพ์พระประธานนะครับนะองค์นี้ พิมพ์ทรงพระประธานนี่ครับ นะครับผมอ่านะครับมีพี่ท่านใดทราบไหมพี่นะครับเนี่ยมันผงกลมๆเนี่ยคือมวลสารอะไรพี่เห็นไหม เนี่ยเขาจะเป็นกลมๆนะ เนี่ยครับพี่ดูดิมีหลายเม็ดอยู่นะครับ เราไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ นี่ครับเขาจะเป็นผงเม็ดเม็ดกลมๆเนี่ย วันนี้เห็นมวลสารเยอะดีนะครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับนะเส้น อ่านี่ครับเส้นใต้ฐานเส้นรองผ้ารองนั่งอ่ะนะครับ
ไปแล้วยังไงครับ ยกขึ้นมาให้บาฮานาดำ
นะครับ อ่ะหมายเลขสิบหก นะครับต่อไปหมายเลขสิบเจ็ด <coughs> นี่นะครับองค์นี้หมายเลขสิบเจ็ดนะครับองค์นี้ก็จะมีคราบฝุ่นหน่อยนะครับ คราบฝุ่นผสมคราบผุนะครับนี่หลังแน่นๆเนื้อหาจะออกแห้งๆหนึบๆนิดหนึ่งนะพี่นะ นี่ไม่ถึงกับแห้งแบบแห้งจ๋านะครับนะ อ่านะครับนะเส้นอ่าแขนหดเรียวนะครับนะแขนหดเรียว เส้นสายนะครับนี่ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับหมายเลขสิบเจ็ดไปวันไวๆเนาะพี่เนาะมีสามสิบรายการนะครับปูไม่ทัน นะครับนี่ <coughs> หมายเลขสิบแปดครับ หมายเลขสิบแปดตรงนี้พิมพ์พระประธานเช่นเดียวกันนะครับผมในพิมพ์พระประธานเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เนื้อออกมีขาวนะ มีขาวมีคราบน้ำตาลเนี่ยนะครับ นะครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับสังเกตดูนะครับพี่นะตรงนี้ นะครับจะมีเส้นรองนั่งถ้าถ้าคนไม่สังเกตนี่ก็จะไม่แยกแยกแยกไม่ออกนะพี่นะแยกไม่ออกบางทีนะหลายพิมพ์นะพี่นะบางทีก็เล่นหลายพิมพ์ แบบนักสะสมเนี่ยส่วนมากก็จะมีก็แทบทุกพิมพ์อะนะครับพี่นะเพราะว่าเป็นคนสะสมเนาะพี่เนาะ นะครับ เป็นคนสะสมนี่ก็ต้องมีให้ครบทุกพิมพ์นะครับนะทุกเนื้อหา นะครับผมอ่ะหมายเลขสิบแปดนะครับ หมายเลขสิบเก้า นะครับผมหมายเลขสิบเก้าตรงนี้เนื้อใสๆดีนะครับพี่นะเนื้อด้านในจริงๆเนี่ยออกมีความขาวนะครับ มีความขาวนะครับแต่ตรงนี้ก็จะเปื้อนสีน้ำตาลนะสีน้ำตาลแดงๆอ่ะเหมือนเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรเป็นยางอะไรปะ นะครับในสมัยเมื่อก่อนที่อาจจะมีทากันได้เก็บสภาพผิวอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับดูเนื้อ เนื้อสวยๆนะครับผมเนี่ย หมายเลขสิบเก้าครับพี่ครับวันนี้หมายเลขสิบเก้านะ ไปหมายเลขยี่สิบ <coughs> นะครับผมหมายเลขยี่สิบครับโอ้โหนี้คาบกุดูเก่ามากนะครับผม อ่าดูเก่ามากครับพี่
เอาเลยครับ ถือว่าเป็นงานยากเลยครับตอนนี้ครับ
หมายเลขยี่สิบ คาบกุเก่าๆแบบกึกๆเลยนะครับผมองค์นี้ ถือได้ว่าไม่แบบไม่ได้ใช้เลยนะพี่นะเก็บจริงๆนะครับนะสำหรับอ่าพระองค์นี้นะพี่นะดูแบบว่าเขาเก็บจริงๆนะพี่นะดูคราบแบบเนี่ยดูเลย ไม่มีถลอกไม่มีทะล่อนเลยพี่ นี่
โอ้โหดูครับ
นะครับผมหมายเลขยี่สิบครับพี่องค์นี้ <coughs> อ่ะ นะครับต่อไปหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับผมหมายเลขยี่สิบเอ็ด นะครับตรงนี้หมายเลขยี่สิบเอ็ดพิมพ์ชัดคมดีนะครับ
นำหกศูนย์แต่คือกติกาใหม่อ่ะ กติกานี้ที่ใช้สลับเสิร์ฟเนี่ยถ้าเสิร์ฟได้หนึ่งคะแนนอ่ะ แล้วจากเขาจะมีโอกาสรับอีกหนึ่งคะแนนมันจะเป็นทีละสองคะแนนเลยไงเวลาขึ้น อ่า
นะครับผม
เนี่ยเลยครับคือเสน่ห์ของกติกาเนี้ยแล้วผมว่าสนุกด้วยนะเพราะมันทำให้วัดว่าคือเกมเสิร์ฟจะเสิร์ฟได้ไม่ได้
อ่านะครับนะเนื้อหาดีๆนะครับนะหนึบหนึบแน่นแน่น นะครับสวยๆผิวแบบบ้านๆนะครับผม พระเครื่องที่ราคาย่อมเยาที่สุดนะพี่นะพระเครื่องที่ราคาย่อมเยาที่สุดครับนี่ร้านน้องโบบารมีพระเครื่อง นะครับสนใจติดต่อได้ครับศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดครับ ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมหมายเลขยี่สิบสองครับ เอานี้ผิวออกอ่ากายภาพออกเหลืองๆนะครับแล้วมีคราบไข่ติดตามซอกครับพี่ตรงนี้ ครับแล้วก็จะมีคราบดำๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผม หมายเลขยี่สิบสองนะครับ <coughs> เส้นสายสังกตินูนๆเลยนะพี่นะ นี่เส้นสายสังกตินะครับนะนูนๆเลยพี่ พระพักกลมใหญ่ เกตทะลุซุ้มนะครับอ่าอ่า หมายเลขยี่สิบสอง <coughs> ต่อไปครับต่อไปหมายเลขยี่สิบสาม อ่าหมายเลขยี่สิบสามนะครับหมายเลขยี่สิบสามเป็น พระสมเด็จนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์อ่า สังคตินะครับน้องได้มาสององค์นะพี่นะน้องได้มาสององค์เดี๋ยวไว้เจอกันตอนเย็นอีกหนึ่งองค์นะครับแต่แต่เนื้อหาเขาก็ค่อนข้างที่ว่าจะ อ่า ใกล้เคียงกันนะครับแต่แต่ น้องคิดว่าจะเป็นคนละโซนนะครับนะคนละโซนเนื้อนะครับพี่
ต่อสิบลูกนี้แล้วหยอด
นะครับหมายเลขยี่สิบสามนะครับ
มาลูกนี้แล้วกลายเป็นดีครับ ยกช็อตมาลูกนี้
มีเนื้อฉ่ำมีความเหนียวเลยนะครับพี่
เราก็เล่นลูกช็อตเหมือนกันครับผม แฟนทางบ้านบอกอยากชม ลูกแบบนี้แสดงว่าทีม
อ่านะครับผมหมายเลขยี่สิบสามนะครับพี่หมายเลขยี่สิบสามนะครับ
วัดสาขาเสิร์ฟปล่อยลูกนี้แล้วเฮ้ยกลับเฉยโอ้โหได้แก้
นะ ต่อไปครับต่อไปหมายเลขยี่สิบสี่ อ่าหมายเลขยี่สิบสี่ครับองค์นี้เป็นพิมพ์เส้นได้ครับนี่เป็นพิมพ์เส้นได้ นะครับนี่พิมพ์เส้นได้ครับพี่เนื้อมีความฉ่ำนะครับเนื้อฉ่ำออกน้ำตาลนะครับพี่นะออกน้ำตาลเข้มๆเลยพี่นะครับนะดูนี่ นะครับโซนเนื้อนี่นะครับแล้วมีความเข้มเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับ องค์นี้หมายเลขยี่สิบสี่นะครับนะพร้อม กรอบพร้อมตลับนะครับพี่นะองค์นี้ก็น้องคิดว่า อ่าเป็นแบบ เก่าดีนะครับพี่นะก็คือว่าเก่าดีแปลกดีนะครับพี่นะไม่ค่อยได้พบเจอนะครับผมนี่ ลองดูครับผม <coughs> หมายเลขยี่สิบสี่นะครับ
เปิดไม่ได้ฮะ
เนื้อฉ่ำดีนะครับผม
แต้มของมาเลเซียครับตีเสมอสองเท่าครับ
อ่ะนะครับผมต่อไปหมายเลขยี่สิบห้า นะครับหมายเลขยี่สิบห้าครับนี่โอ้โหบึกเลยเนื้อนะครับ <coughs> นะครับนะเนื้อบึกมากตรงนี้นะครับ
ต้องเดินแต้มอย่างเดียวครับ
เนื้อนะครับนะขาวๆนะครับพี่
สายสั่งตายฮะสั่งได้ดังใจหน่อยครับลูกนี้โอ้และอาดับเกี่ยวดีฮะตั้งไม้กับอัสลานลูกนี้อ้าว เป็นแต้มของมาเลเซียครับโอ้จังหวะที่อัสลานซัดแบ็กไปครับลงท้ายถอย
นะครับนะมีความเก่าเลยนะครับพี่นะมีความเก่า นี่ครับ
นำครับสิบสามต่อ
อุ้ยนะครับนะสวยๆครับพี่ตรงนี้
ฝั่งมาเลเซีย
หมายเลขยี่สิบห้านะครับพี่หมายเลขยี่สิบห้า อ่ะต่อไปหมายเลขยี่สิบหกครับ <coughs> หมายเลขยี่สิบหกเป็นเหรียญที่ระลึกพิธีไหว้ครูนะครับสิบกันยาปีสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับนี่ นะครับนะที่ระลึกพิธีไหว้ครูนะครับนะ สอสอสอนะครับนี่ด้านหลังนะสอสอสอนะครับสอเสือสองตัวแล้วก็สอสารา เป็นรูปเศียรพ่อแก่นะครับผมนี่ ซี่ฟันคมๆเลยนะครับผมนี่ซี่ฟันนะครับน้ำเม็ดซี่ต่างๆสวยมากนะครับ เส้นสายคมหมดเลยนะครับพี่ นะครับผมหมายเลขยี่สิบหกนะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบเจ็ด หมายเลขยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญใบเขาเรียกเหรียญใบสาเกป่ะพี่นะครับนะเป็นเหรียญใบสาเกนะครับนะพระครูกาชาดวัดใหญ่นครศรีนะครับนะ
พ่อแกะหน่อย
นครศรีธรรมราชนะครับพี่องค์นี้เป็นเหรียญที่ว่าถือว่าเดิมและสวยนะครับ
หอมพ่อ พ่อ พ่ออยากดูโทรศัพท์อ่ะ ขอดูหน่อย
เดี๋ยวพอเสร็จแล้วแป๊บหนึ่งนะครับนี่
พ่อแกะ
อ่าถือว่าเหรียญสวยนะครับนะสวยสมบูรณ์เลยนะครับพี่
ขอดูหน่อย พ่อขอดูหน่อย
ขอบข้างเป็นขอบตัดทรายนะครับนี่วันนี้นะครับนี่ลูกชาย
พ่อ ทำไมไม่ให้
ขอบข้างเป็นขอบตัดฉีกตัดทรายนะครับนะตัดฉีกตัดทรายนะครับ เป็นใบสาเกด้านหลังก็เป็นเนี่ยครับพี่เป็นอักขระยันต์นะประมาณหกแถวแล้วก็มีพระพุทธ
สามสอง
นะครับนี่อ่านะครับประมาณนี้นะครับนะสวยๆคมๆนะครับ
สามห้าสี่ห้าหก หกเก้า
เหรียญภาคใต้นี่แทบจะดังทุกรุ่นนะพี่นะแทบจะดังทุกรุ่นนะครับนะทุกเกจินะครับพี่นะทุกเกจิเลย อ่ะนะครับหมายเลขยี่สิบเจ็ด ไปหมายเลขยี่สิบแปด หมายเลขยี่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับเหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงกะไหลนะครับมีสภาพใช้บ้างนะครับแต่กะไหลก็ยังมีนะครับผม หลังเป็นหลังยันประมาณนี้นะครับ เป็นกะไหลทองทองแดงกะไหลทองนะครับเหรียญก็ถือว่ามีสภาพใช้แต่ก็คือว่าสภาพยังอ่าน่ารักนะครับนะสภาพคือน่ารักและ ยังคงสภาพแบบว่าเหมือนว่า กะไหลยังพอมีให้เห็นนะครับพี่ๆนะครับนะครับกะไหลยังพอมีให้เห็นนะครับ ลองดูนะครับหมายเลขยี่สิบแปด
นี่ ขอดูแท็บเล็ตอ่ะ
นะครับ
แท็บเล็ต
ต่อไปครับพี่หมายเลขยี่สิบสี่ไอ้สามสิบสี่ไอ้
ก็ลองใช้ นั่นน่ะ
ยี่สิบเดี๋ยวนะพี่นะ
ไม่อยากดูแท็บเล็ตเร็วๆ
ยี่สิบเก้านะครับพี่โอ้โหน้อง
ทำไมอยากดูแท็บเล็ต
นะครับนี่อยู่ลูกชายมาป่วนแล้ว นะครับนี่หมายเลขยี่สิบเก้านะครับหมายเลขยี่สิบเก้านี่จะเป็นเหรียญหล่อนะครับนะเหรียญหล่อพระพุทธโสธรเมืองฉะเชิงเทรา นะครับเป็นเหรียญเสมาเหรียญหล่อ นะครับสองสี่หกศูนย์ นะครับนี่เนื้อ ประมาณนี้นะครับพี่ดูดิ เส้นสายอักขระยันต์ยังเป็น ตัวเป็นแท่งอยู่เลยนะครับพี่นะเป็นตัวเป็นแท่งเห็นชัดเลยนะครับตัวไหนตัวไหนนะครับนะ นะครับด้านหน้านี่ชัดมากนะครับพี่นะ พระพุทธโสธรเมืองฉะเชิงเทรา เหรียญหล่อนะครับ
น้องเหงา
ทิ้งขยะลูกไปทิ้งขยะนี่ทิ้งขยะตรงนี้ อ่านะครับผมหมายเลขยี่สิบเก้า ต่อไปหมายเลขสามสิบครับพี่พี่ อ่าหมายเลขสามสิบเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับเหรียญพระพุทธชินราชใบอ่าเหรียญเสมาพระพุทธชินราช
น้องอ่าว น้องเหงา
นี่ครับนะสวยๆนะครับเป็นเหรียญ เขาเรียกว่าเหรียญที่ระลึกอะไรนะพี่ข้างหลังเนี่ยจะมีตัวภาษานะพี่นะแต่ตรงนี้มีความสึกความร่อนนะครับมีความสึกความร่อน นะครับเป็นเหรียญเนื้ออ่าตะกั่วเนื้อชินตะกั่วนะครับในสมัยโบราณก็จะเป็นแจกพวกอ่ากรรมการวัดพวก อ่าที่อยู่กับวัดนะครับพี่นะดูเก่ามากนะครับนี่ดูรอยเป็นประสานรอยต่อกันเลยนะครับ
เป็นมาเลเซียครับเอาชนะไปได้ในเซตที่หนึ่งครับ สิบเจ็ดต่อสิบสี่ครับ
นะครับผม หมายเลขสามสิบนะครับพี่ตรงนี้หมายเลขสามสิบอ่ะ หมายเลขสามสิบเอ็ดนะครับนะรายการสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่นะรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้
อืม ผมทำ
รูปเหมือนหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับจังหวัดนครสวรรค์นี่พระครูนิวาสธรรมขันธ์หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพองค์นี้สวยเดิมในตลับเลี่ยมกันน้ำนะครับ สวยเดิมในตลับเลี่ยมกันน้ำสวยๆนะครับนะทองเหลืองพิมพ์สวยนะครับนะเส้นคอด้านหลังนี่ยังชัดเลยนะ เป็นที่ว่าลอกเลียนแบบนะครับนะได้ยากนะครับนี่เส้นชัดมากนะสี่เส้นเนี่ย สายสังคติเดิมนะครับหมายเลขสามสิบเอ็ดนะครับผม อ่ะวันนี้ก็มีสามสิบเอ็ดรายการครับพี่สนใจรายการไหนติดต่อสอบถามนะครับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องเพิ่มเติมได้นะครับยินดีให้บริการจัดส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ หนึ่งพัน ท่านแรกนะครับพี่นารับไปเลยนะครับพี่หลวงพ่อเพชรนะครับนี่ วัดท่าหลวงนะครับนะเป็นจอบนะครับจอบหลวงพ่อเพชรก็ มีแบบมือแปรมืออะไรที่เขาเล่นๆกันก็หลายหลายหลายตั้งนะครับผม อ่ะวันนี้ก็ผิดพลาดประการใดครับขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับนะร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับนะ ขอลาไปก่อนนะครับนะเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับโชคดีมีชัยทุกคนนะครับโชคดีทั้งวันนะครับสำหรับวันนี้วันจันทร์เริ่มทำงานวันแรกของสัปดาห์นะครับเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ